เห็นบ่พี่น้อง คันนี่ ต้องนั่งลงเก็บจั่งสิเห็น เพราะว่า เขาอยู่ใต้ใบพี่น้อง ไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บอัน พลัมป่านำกัน ลูกพลัมป่าจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปดอง นี่ถ้าเขาสุกนะมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บลูกพลัมป่านำกันจ้ะพี่น้อง ลูกพลัมป่า หลายคักเลยค่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เออหลายคักได้เลือกเก็บเอาเลยหลายต้นเลยจ้ะ มาฟังนี่จะเป็นทุ่งนาจ้ะพี่น้อง ลูกพลัมป่าอืม หวานอมเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง พี่น้องอืม
Mhm.
ปาดพี่น้องพูดนะ
Mhm. Ja, gut.
เดี๋ยวเอาเก็บลุงก็เก็บ
Mhm. Ja, probier mal.
มาเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อมาเก็บลูกพลัมป่านำกัน มึง เปิดงาออก มึง ยกงาขึ้นมีตา ลูกพลัมทั้งนั้นเลยสวยๆเก็บเลยบัดนี้ นี่แหละอยากพ้อแบบนี้ละพี่น้องเอ้ยนี่ มึงงามๆเห็นไหมจ๊ะ โอ้ พี่น้อง ลูกพลัมป่าโอ้ยเยอะเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บพลัมป่านำกันหลายคักเลยพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายคัก ทั้งสีแดงสีอันเหลือง อันนี้สีแดงจ้ะนี่ เยอะเลยจ้ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยแดงงามเนาะพี่น้องเนาะแต่กินแซ่บเลยนี่ไหม ปาดพี่น้องเอ้ยมัน มึงเนี่ย เยอะเลย เยอะเลยเยอะเลยเก็บเลย ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ค่ะขอบคุณ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามเด้อพี่น้องป้าดบุญพี่น้องเลย ไปละ เบิ่งพี่น้อง เก็บบัดนี้พี่น้องเอ้ยตั้งกล้องเก็บจ้ะ เพราะว่าถ้า นั่นมันบ่ถนัดเนาะพี่น้องตั้งกล้องเก็บจั่งถนัดแล้วก็จั่งได้ไวนะจ๊ะ โอ้ยหลายคักเลย ลูกพลัมหม้องนี้นี่ อั่น ผ่านดู๋อยู่เดะค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เคยมาเก็บจักเทื่อหม้องนี้เนาะจ้ะ บ่เคยขึ้นขึ้นมาแหมพี่น้อง เพราะว่า ฝั่งหนึ่งเขาเอ่อจะติด ติดถนนเนาะจ้ะ เดี๋ยวจับกล้องอีกก่อน อีกฝั่งหนึ่งจะติดถนน อีกฝั่งหนึ่งจะติดทุ่งนาเนาะจ้ะแล้วทีนี้ ก็เลย บ่ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะพี่น้องทางฝั่งทางนี้เนาะ มื้อนี้ก็เลย ขึ้นพากันเข้ามา โอ้ยหลายคักเลย บัดใดแท้เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย อยากมาทางนี้ซะแท้นะ อืม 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 เก็บ ว้ายทั้งเก็บทั้งเหี่ยพี่น้องเอ้ย ทั้งเหี่ย มันพวกนี้นะ มันพวกนี้พี่น้อง มาใกล้ๆ ดูดเลยบัดนี้ น้อง อืมน่ากินบ่คะพี่น้อง เนี่ยไผมัก อั่น กินเปรี้ยวเนาะจ้ะเนาะ มักกินส้มแหมพี่น้องมาส่ำนี้กินส้มพอดีพอดีเลยจ้ะ ถ้าเขาสุก สุกสีประมาณนี้เนาะจ้ะนี่ นี่เขาจั่งสิหวาน ประมาณนี้ เก็บเอาลูกอ่ะได้ทั้งลูกอัน เห็นบ่พี่น้อง นั่งอันอยู่ใต้ ต้นเขาจั่งค่อยสิเห็นลูกเดะพี่น้อง เพราะว่า ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราสิบ่เห็นลูกเขานะจ๊ะเห็นแต่ใบ เนี่ยลูกส่ำนี้นี่กินส้มพี่น้องเอ้ยนี่ ไผมักกินส้มนี่ส่ำนี่ เอาไปตำหรือเอาไปอั่นกินกับแจ่วนะพริกนะพี่น้อง พู้นน่ะเห็นบ่พี่น้องเอ้ยพู้น ต้นลูกเหลืองๆนี่อยู่ทางใดบุพี่น้อง อันนี้ต้น ลูกเขาจะสีแดงๆออกเวลาเขาสุก ส่วนมากก็มีแต่นกกินเดะจ้ะพี่น้องนะ นกก็หลายหลายโอ๊ยจั่งเหี่ย เมื่อกี้เก็บได้อั่นลูกงามๆเหี่ยหมดพี่น้อง <laughs> หลุดมือหมด แต่เขาอยู่อั่นอั่นอยู่สูงสูงลูกใหญ่ๆนั่นป้าอยู่เอาบ่ค่อยถึงค่ะพี่น้อง พระเอกก็อยู่ไส เห็นบ่พี่น้องพู้นน่ะเราต้องเปิดขึ้นจั่งซี้แหมพี่น้องนะ เปิดใบเขาขึ้นนะ อึ โอ้ยสูงพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ สูงขึ้นเยอะเลย
Guck mal hier. Alles voll Brombeeren für den Herbst. Guck mal hier.
อ่าอย่า
Braucht man nicht so weit gehen, aber es kann sein, die leuchtet genau.
โอ้ยให้พระเอกดึงอันงาลงมาให้ก็เอาบ่ถึงคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เอาบ่ถึงคือเก่า เพราะว่าอยู่สูงสูงพู้นมีแต่ลูกใหญ่ๆ บ่ได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่จ้ะ เขาบ่ทันได้สุกอยู่ ถ้าลูกประมาณนี้เขาก็สิเปรี้ยวเปรี้ยวไหมพี่น้องเนี่ย เอาไปตำ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอา ลูกพลัมป่าไปกินจ้ะพี่น้อง นี่เก็บไป ตุนไว้ถ้ากินเนาะจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวนกเขาก็กินหมดอะแต่ว่ามันหลายคักอีหลีเดะค่ะพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่นกก็กินบ่หมดดอกคือ อืม ก็คือเขาสิอั่นร่วงไปนำนั่นล่ะจ้ะ อืม อืมพี่น้อง เนี่ยเขาก็ร่วงหลายหลายอยู่อั่นทาง ถนนไหมคะพี่น้องเต็มถนนอยู่ อืมพุ่นน่ะห้อยตรงต้นตรงเตนเนี่ย โอ้เหี่ยอีกแล้วพี่น้อง เงียบแล้ว บ่มีหม้องตั้งกล้องค่ะพี่น้องคันตั้งกล้องได้ก็สิตั้งเก็บอยู่ เนาะจ้ะ ต้อง ไปเร็วก็บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ซั้น พี่น้อง เอฟ ซี สิอั่นนั่นไหม สิลายตาเนาะจ้ะ โอ้ยเห็นหมากอันนี้แล้วจะแม่นอั่นคิดฮอด คิดฮอดลูกหลานทางบ้านค่ะพี่น้อง ให้เขากินหมากส้มดีดีลูกหลานไหม จะเก็บไปให้ลูก หลานเด้เนาะกินหมากส้มดีๆไหม หรือ เอฟ ซี นั่นน่ะจ้ะ <laughs> เอฟ ซี ที่ อันชอบกินหมากส้มไหมคะพี่น้องเนี่ย เปรี้ยวกำลังพอดีเลยส่ำนี้ สำหรับคนมักกินส้มแต่ คนมักกินหวานก็ต้องให้เขาสุกกว่านี้เนาะจ้ะ เออ น่ะหลุดมือไปแล้วค่ะพี่น้อง จึ๊บน่ะ พี่น้องเอ้ย เป็นตาอยากตากินบ่ค่ะพี่น้องเห็นแล้วน้ำลายไหลเนาะจ้ะ อยู่สูงๆพู้นจั่งดกคักพี่น้องเอ้ย แต่เอาบ่ถึง อึบน่ะ โอ้
Ohne Stuhl. Ich glaube nicht, dass man Handicap erkennt, oder? Ich guck mal.
น่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาลูกพลัมป่าไปกินค่ะพี่น้องหมากทันฝรั่งจ้าพอแล้วจ้าพี่น้อง เอาให้มาเจอลูกท่านอันหมากอันนี้เยอะหลายคักพี่น้องเอ้ยเก็บจนบ่บาดบ่ไหว <laughs> หลายต้นอยู่ได้เลือกต้นเก็บเอาค่ะพี่น้องแต่พอแล้วจ้า มึงพี่น้อง นี่หวานเปรี้ยว เนี่ยแต่ว่าป้ายุก็สินี่เนาะจ้ะ สิเอาอัน ไปดองไหมพี่น้องนี่ เอาไปดองหรือเอาไปเชื่อมเนาะจ้ะนี่เอาไปเชื่อมหรือเขากินแบบนี้ก็ได้เลยจ้ะนี่กินสดเนาะเนาะ เอออยากกินนั่นน่ะหรือ ถ้าลูกจังซี่เนี่ยก็สิเอาไปบ่มให้เขาอันสุก สุกประมาณนี่ละจ้ะให้เขานิ่มไหมคะพี่น้องมันจังจะจะจะหวานเนาะจ้ะแต่ว่าซ้ำนี่ยังยังเปรี้ยวอยู่เด้จ้ะพี่น้องเนี่ยต้อง เนี่ยต้องสุกแดงฉ่ำๆไหมจ้ะ อืมสีเข้มแดงเข้มกว่านี้นะจ้ะเขาถึงจะหวานเนาะจ้ะ เนี่ยซ้ำนี่นี่กินนี่เนาะจ้ะ ซ้ำนี่ก็จะกรอบค่ะพี่น้องนี่กรอบเปรี้ยว อืม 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 พอแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายด้วยจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์ด้วยจ้าพี่น้องเด้อ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนเด้อจ้าพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า